โอ้โห พี่แบมถือว่าหินบะซอนนี่มีความแปลกตามากๆเลยทีเดียว แต่เวลาถ้ามองแล้วทำนึกถึงแบบผืนนาที่แตกอะครับผม เวลาแห้งแล้งอย่างเงี้ย
โอ้โห น้องท็อป คือการสงสัยของน้องท็อปครั้งนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นลักษณะการเกิดแบบเดียวกันเลยคุณผู้ชมอาจจะเห็นนะคะ ว่าเวลาที่ทุ่งนาแห้งแล้งเนี่ยมันจะมีแผ่นดินแตกแล้วก็จะเป็นแบบเหลี่ยมๆเห็นปะ
อือหือ
จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราขุดลงไปให้ลึกลงไปใต้ดินเนี่ยเราจะพบว่าดินเนี่ยมันจะแห้งตัวลงไปเป็นแท่งยาวเป็นเสาดินเลยเหมือนกัน
โอ้โห
คือการเกิดเหมือนกันเลยค่ะโหน้องท็อปนี่สุดยอดเลยวันนี้ ให้คะแนนเต็ม
นี่แค่ นี่แค่สงสัยแต่ดันเกี่ยวกันซะงั้น
ใช่แล้ว
โอ้โห
เอาล่ะหลังจากที่เราแบบว่าไป รู้เรื่องของแหล่งกำเนิดพลอยแล้วเราไปร่อนพลอยกันใช่ไหมน้องท็อป
เราจะพาคุณผู้ชมไปดูการล่อนพลอยดีกว่า ว่า
อืม
เราล่อนไปแล้วได้อะไรมาบ้าง เจออะไรมาบ้างดีกว่า
ค่ะ อ่ะ นี่ อันนี้พี่เขาตั้งมาให้เราคัดกัน เดี๋ยวเราจะใช้ความสามารถและสายตาอันเฉียบคมของเรา
อาหารเลย
ดู อ่ะ นี่ถามจริงท็อปทำอะไรบ้าง
ให้กำลังใจไงแล้วก็รอจำหน่าย
ร่อนก็ไม่ช่วยร่อน แถมยังจะมาจำหน่ายอีก
คือวันนี้ที่ผมหาเจอนี่ผมเอาเอากลับได้เลยใช่ไหมฮะ
นี่ ถามหน่อยเถอะ เจอกี่เม็ด
พี่เขาไม่ได้หาอย่างนั้นเขาหาเป็นชั้นๆอย่างนี้
อ๋อเหรอเหรอเออ นี่นี่นี่อ่ะฉัน
ทำให้มันบางๆหน่อย เออ
อ่ะอ่ะโอ๊ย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  ครั้งนี้ทำไมหนูเจอเยอะจังอ่ะ
อันไหนเนี่ยไหนดูหน้าสิ
ไม่ใช่ละไม่อืมอืมอืมอ่ะ ไม่ทำอะไร รับแต่ นินอย่างเดียว เดี๋ยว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 เจออะไรแดงๆด้วยอ่ะ
อุ้ยอุ้ยเอออุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเห็นไหม เห็นไหม
โอ้ยอะ เลือด
อ่ะ เจอสีแดงๆอ่ะอ่ะ
ไปไหนแล้ววะ อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ลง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 
ปล่อยปล่อยปล่อยเดี๋ยวหายนะ อ่า อันนี้ก็เป็นพลอยสีแดง
อ๋อ อ๋ออุ้ยเมื่อยมากเลย นี่ฮะมีทั้งพลอยคุณผู้ชมต้องมองดีๆ ตกไปนี่คือร้องไห้นะ
นี่นะคะ วันนั้นเนี่ยที่เราไปร่อนพลอยกันเนี่ย ทำให้รู้มาว่าการจะได้อัญมณีอย่างเช่นพลอยเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย อย่างแรกรู้ไหมต้องทำยังไง เราต้องรู้แหล่งกำเนิดก่อน
ใช่ครับผมแล้วก็ไปตามคนล่อน
ไม่ใช่ <laughs> อันนั้นมันก็จริง แต่ว่าจะพูดถึงขั้นตอนที่แบบว่าเราต้องได้พลอยไง คือเราต้องไปหาแหล่งที่มีแร่พลอย แล้วเราต้องขุดดินนะคะ เพื่อให้เจอชั้นตะกอนที่เป็นแร่นะคะ ซึ่งที่เราไปร่อนพลอยวันนั้นเนี่ยต้องขุดลึกถึงสองเมตร ถึงจะเจอแบบแร่พลอย
โอ้โห
อืมเมื่อ
สอง
สองเมตร
สองเมตรที่คนตกลงไปแล้วก็จม
เอาคือแบบเล่านิดนึงน้องท็อปเล่านิดนึงว่าเกิดอะไรขึ้น
อ่า โอ้โหก็ตากล้องเราสิครับผมไม่รู้ว่าเดินในท่าไหนตกลงไปในบ่อที่เขาขุดพลอยพี่แพม
สองเมตรนะคะสองเมตร
โอ้โห
แล้วแบบ
สองเมตรแล้วเขาสูงไม่ถึงสองเมตรด้วย
คือจะบอกว่าเราเนี่ยต้องต้องร่อนให้แบบเยอะมากกว่าจะได้เจอนิลหรือว่าพลอยสักเม็ดนึงนะคะ แต่พี่เขาเนี่ยคงได้กลับมาเป็นกองเป็นกำเพราะเขาเหมาทั้งบ่อเลยค่ะ
เขารีบอะเขารีบกลัวไม่เจอพลอยครับ
เอาล่ะได้ได้รู้เกี่ยวกับเรื่องของการขุดดินแล้วต่อมาจะเป็นเรื่องของการร่อน การร่อนเนี่ยก็คือเราจะต้องใช้ดินที่ขุดมามีแร่เนี่ยเข้ามาร่อนในน้ำนะคะซึ่ง
ต้องบอกก่อนนะฮะเราไม่ได้ขุดเอง
ใช่ไม่ได้ขุดเองค่ะแต่ว่าเราก็ร่อนเองนะทำร่อนเองนะมีภาพยืนยันนะคะ
ใช่นี่ก็ร่อนเองฮะ
อย่ามาพูดอย่ามาพูดเลย ขี้โมมาก แล้วก็พี่ก็คือหลังจากนั้นเนี่ยพอเราได้การร่อนแล้วเนี่ยเราก็ต้องเลือกพวกหินที่มันเป็นก้อนใหญ่ๆออกไปนะคะ ร่อนจนแบบดินตะกอนออกไปหมดแล้วนะคะ จึงจะมาเจอแร่ที่เป็นพวกนิลแล้วก็พลอย แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเราจะเจอเป็นพวกนิลเนาะ
นิน ใช
เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราเจอนิลสักสิบเม็ดเนี่ยก็จะมีโอกาสเจอพลอยหนึ่งเม็ดค่ะ
่ แต่ผู้เลยการที่เราจะหานินนี่คือก็ไม่ได้ง่ายเหมือนกันนะครับผมเพราะว่า
ใช่
ในในฐานร่อนฮะมันมีหินเป็นพันเป็นแสนเม็ดเป็นหมื่นเม็ด
อืม
นินเป็นหนึ่งในนั้นนะครับผมกว่าจะเจอโอ้โห
ใช่ แล้วก็ถังแรกนี่เราไม่เจออะไรเลยค่ะ ถังที่สองมาเจอนิลนะคะ
ใช่
แล้วก็มาเจอพวกปูซัฟไฟร์ไปเจอแบบพวกพลอยสีแดง
เจอไส้เดือนหนอนอย่างนี้
เอาไม่ใช่ไม่ใช่นะคะพานอกเรื่องตลอดเลยนะคะ ซึ่งพลอยที่เราเจอในที่นั้นนะคะ เป็นพลอยตระกูลคอรันดัมนะคะ เป็นพลอยเนื้อแข็งก็ได้แก่พวกไพลินนะคะ ทับทิมแล้วก็นิลค่ะ แล้วก็บลูซัฟไฟร์อย่างนี้อืม
อืม อ๋อพูดเลยว่า blue sapphire นี่คือแบบปลื้มมาก
คือกว่าจะได้อัญมณีมาสักหนึ่งเม็ดนะคะ แพมนี่ภูมิใจมากๆ เพราะว่าอย่างน้อยค่ะ ก็ได้ลงมือลงแรงทำด้วยตัวเองจริง ๆนะคะ
ใช่ผมผมก็ภูมิใจให้อย่างน้อยได้เป็นกำลังใจให้พี่แพมในการหาพลอย
คือตอนร่อนนะคะ เราหนักมากหนักมากๆจริงๆ ไม่ได้ร่อนกันง่าย ๆ นะ คือแบบโอ้โหต้องใช้แรงอะ่ะ แต่พอตอนที่เอาขึ้นมาแล้วกำลังจะหาอัญมณีนะคะ หลายมือมากเข้ามาช่วยนะคะ
พี่แพมนี่เวลา
มีภาพยืนยันนะ มีภาพยืนยัน
เวลาหานี่แทบจะมุดลงไปในถาดแล้ว <laughs> หน้ากระถาดอยู่อย่างเงี้ยครับผม
ตะกล้องตะกล้องนะคะ รีบมาแย่งกันเลย ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่เขาขโมยพลอยเราไปด้วย
แอบขโมยด้วยเนาะ